วันนี้ตัวแทนรัฐบาลครับนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายคุณบวรศักดิ์อุวรรณโณ รองนายกครับ เป็นผู้แทนไปทูลเกล้าถวายแจกันดอกไม้เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์และลงนามถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ค่ะ
เนื่องในโอกาสวันปีใหม่นะครับ แล้วก็มีท่านรองนายกรัฐมนตรีคลังเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาส ร่วมด้วย อาจารย์บวรศักดิ์ ได้ถวายแจกันดอกไม้เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ชุดที่หนึ่งในนามนายกรัฐมนตรีและคู่สมรส ส่วนท่านรัฐมนตรีคลังเอกนิติ ทูลเกล้าถวายแจกันดอกไม้เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ชุดที่สอง ในนามคณะรัฐมนตรีครับ
ค่ะ
จากนั้นรองนายกรัฐมนตรีลงนามถวายพระพรชัยมงคล และถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เป็นตัวแทนรัฐบาลก็เหมือนกับเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนคนไทย ในโอกาสวันขึ้นปีใหม่วันนี้ครับ
ค่ะ